สวัสดีค่ะ เอ เอ Remax Greenway นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้าน Diamond Grand View นะคะ ถนนสุขาภิบาล ห้า ค่ะ ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นแหล่งชุมชนค่ะ มีหมู่บ้านเยอะมากเลยนะคะ รวมถึงมีแหล่งร้านอาหารอร่อยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีโรงเรียนนะคะ มีตลาดค่ะ มีธนาคาร เรียกว่าครบครันในการใช้ชีวิตมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็สะดวกสบายมาก เพราะว่าเราใกล้ทางด่วนค่ะ สามารถเข้าเมืองได้สะดวกมากเลย รวมถึงถ้าเราจะออกไปทางรังสิตก็ใกล้มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะตอนนี้นะคะกำลังมีรถไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
เป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีที่ใกล้ที่สุดคือสถานีสายหยุดค่ะ บ้านที่จะพามาชมในวันนี้เป็นบ้านแฝดมือหนึ่งจากโครงการเลยนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด สามสิบห้าจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ มีห้องนอนทั้งหมด สาม ห้อง แล้วก็มี สาม ห้องน้ำนะคะ จอดรถในบ้านได้ สอง คันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอขออนุญาตพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะ
เข้ามาเราก็จะพบกับห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยโซนนั่งทานอาหารค่ะ และอีกด้านหนึ่งจะเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ชั้นสองค่ะจะมี สาม ห้องนอนแล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำด้านนอกด้วยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ มีห้องน้ำให้ในตัวเลยค่ะ แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะ และห้องนอนอีกสองห้องก็มีขนาดที่กว้างขวางอยู่สบายมากๆเลยค่ะ
ที่นี่นะคะมีความโดดเด่นนะคะ มีสิ่งที่แตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความแข็งแรงนะคะที่เป็นจุดเด่นนะคะของการก่อสร้างของโครงการที่นี่ค่ะ ในการลงเสาเข็มในการใช้ขนาดในการถมพื้นให้แน่นเต็ม เรียกว่าต้นทุนเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ ในการทำให้ตัวบ้านและพื้นที่รอบบ้านเนี่ยแข็งแรง แต่ขายเราในราคาที่สมเหตุสมผลและย่อมเยามากๆ
และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะดูโครงการบ้านตัวจริงนะคะ สามารถติดต่อ เอ เอ ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ หก นะคะ
แล้วหวังว่าจะได้พบกันนะคะ เอ เอ จากบริษัท Remax Greenway ยินดีบริการค่ะ